อย่าโทรมาหา
เพลงอย่าโทรมาหาของพริกไทยนะครับมีทั้งหมด3เวอร์ชันนะครับ3เวอร์ชันนะครับเป็นนักร้องวงพริกไทยหมดเลยเวอร์ชันแรกนะครับเป็นของพี่แอปเปิลพริกไทยนะครับเป็น original song เลยครับเวอร์ชันที่2นะครับเป็นของพี่เบนพริกไทยนะครับซึ่งเพราะไม่แพ้เวอร์ชันแรกเลยครับแล้วเวอร์ชันที่3นะครับเป็นของน้องเบนนี่พริกไทยนะครับเป็นนักร้องหญิงคนที่4ของพริกไทยนะครับซึ่งเสียงร้องก็เพราะมากๆเลยครับทุกคนไม่แพ้2เวอร์ชันแรกเลยนะแต่ได้น่าจะมีเวอร์ชันของไข่มุกด้วยจะได้ครบ4คนเลย
อย่าโทรมาหา อย่าโทรมานะ คนดี ยังไม่พร้อมจะรับฟัง ใจฉันมันยังอ่อนแอ อยากอยู่คนเดียวให้ฉันได้เศร้าสักพักคืนเดียวก็หาย จะโทรไป เมื่อฉันทำใจได้ลง อย่าโทรมาหา ยังไม่พร้อมจะรับฟังใจฉันมันยังอ่อนแอ อยากอยู่คนเดียวให้ฉันได้เศร้าสักพักคืนเดียวก็หาย จะโทรไป เมื่อฉันทำใจ ได้ลง